หนึ่งนโยบายที่ก็ต้องบอกว่าเริ่มขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับนโยบายพักหนี้เกษตรกรครับซึ่งเมื่อวานนี้ครับก็เป็นวันแรกที่เปิดให้เกษตรกรแจ้งความประสงค์และก็ตรวจสอบสิทธิ์มาตรการพักชำระหนี้ลูกหนี้รายย่อยผ่านแอปพลิเคชันซึ่งก็พบว่ามีเกษตรกรสนใจร่วมมาตรการเกือบหมื่นคนครับแต่ว่าขณะที่บางส่วนเองก็ยังไม่สนใจมาตรการนี้นะครับเพราะว่าพวกเขาก็ยังกังวลเหมือนกันว่าหนี้ที่สร้างไว้จะตกไปเป็นภาระของลูกหลานครับ เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่ตำบลหนองช้างแล่นอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังบางส่วนอย่างเช่นคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินที่เห็นไปเนี่ยครับเขาบอกว่าเขามีหนี้กับธกส.ที่เดียวยอดหนี้ประมาณ 700,000 ครับใช้วิธีผ่อนทุกเดือนตามกำลังที่มี ผ่านมา 4 ปีแล้วครับทำให้ขณะนี้ยอดหนี้ลดลงเหลือประมาณ 300,000 บาท ซึ่งแม้ว่าจะเข้าหลักเกณฑ์ยอดหนี้แต่ว่าไม่ขอร่วมโครงการพักหนี้เกษตรกรครับเพราะเขาบอกว่าไม่อยากที่จะเป็นหนี้ยาวนานไม่อยากให้หนี้นั้นตกไปถึงลูกหลานครับ
ไม่เห็นด้วยครับผม
เหตุผลเพราะอะไรอะคะ
เพราะถึงพักก็ต้องจ่าย
อืม
ถ้าพักนานไปก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้น แล้วก็ผ่อนไปทีละเดือนมันสนุกกว่า ผมว่านะครับ
ค่ะ
ความเห็นส่วนตัว
อืมคือถ้าเราผ่อนไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนมันดีกว่า
มันก็หลุดให้กว่า พอ3 ปีแล้วก็หลุดพลาดพลาดก็ บทหรือไม่บทก็เข้าครึ่งแล้ว
อืม
อันนี้มันดีมันพอกหางหมูอ่ะ มันมีปัญหาแน่
ค่ะ
มันช่วยระยะสั้นเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีคำว่า ระยะยาวไม่มี
คือเกษตรกรเขาก็สะท้อนออกมานะครับว่าจริงๆถ้ารัฐบาลจะแก้เนี่ยอยากให้ไปแก้ที่ต้นทุนมากกว่าครับอย่างเช่นราคาปุ๋ยที่ก็ควรลดราคาลงและรัฐบาลก็ต้องดูแลราคาสินค้าเกษตรไม่ให้มีราคาตกต่ำด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเกษตรกรไปขายก็จะมีราคาที่คุ้มทุนนั่นเองครับ
ค่ะ
ขณะที่ทางด้านนายฉัตรชัยสิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ก็บอกว่า จากที่ธกส.เปิดให้แจ้งความประสงค์และตรวจสอบสิทธิ์เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ลูกค้ารายย่อยผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นั้นจนถึงวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาในวันแรกนะครับเวลา 17 นาฬิกามีเกษตรกรแจ้งความประสงค์แล้ว 9,481 คนครับ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่พักหนี้ธกส.เขายังมีวงเงินอีก 1,000 ล้านบาทสำหรับเกษตรกร 300,000 รายที่มาเข้าโครงการยกระดับศักยภาพในการทำเกษตรและมีการปล่อยสินเชื่อใหม่สำหรับนำไปลงทุนด้วยนะครับซึ่งก็จะช่วยให้ลูกหนี้สามารถนำเงินที่ได้ไปลงทุนเพิ่มได้ครับ
การพบกันของลูกค้ากับพนักงานของเราเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเราสามารถประเมินศักยภาพได้นะครับเรียกว่าตรวจอาการแล้วกันว่าเราจะต้องใช้มาตรการอะไรในการช่วยท่านหรือว่ามันอาจจะมีมาตรการอื่นเสริมเข้าไปของแบงค์ที่สามารถทำให้สุดท้ายแล้วในเกษตรกรมีภาระหนี้ลดน้อยลงนะครับ
มา สำหรับลูกหนี้ที่มีมูลหนี้เข้าข่ายพักหนี้นะคะมีทั้งสิ้น 2,700,000 คนค่ะส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ที่ภาคอีสานนะคะคุณผู้ชมจะเห็นเลยค่ะเนี่ยค่ะ10 จังหวัดสูงสุดได้แก่นครราชสีมาอุบลราชธานีบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์ชัยภูมิสกลนครร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์แล้วก็ขอนแก่นนะคะก็ย้ำสำหรับเกษตรกรที่สนใจมาตรการนี้นะคะธกส.เนี่ยค่ะเปิดแจ้งความประสงค์ผ่านทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นะคะจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2567 ค่ะลูกค้าที่เป็นเกษตรกรต้องการความช่วยเหลือหรือว่ามีปัญหาด้านการลงทะเบียนสามารถไปที่ธกส.ได้ทุกสาขานะคะในวันและเวลาทำการซึ่งทางเจ้าหน้าที่ธกส.บอกว่าก็จะช่วยเหลือแล้วก็แจ้งความประสงค์ผ่านทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ได้เช่นเดียวกันนะให้ลูกหลานทำให้ก็ได้ถ้าหากว่า
ครับ
สนใจที่จะเข้ามาตรการพักหนี้นะคะซึ่งทางธกส.เองบอกว่าได้มีการซักซ้อมเจ้าหน้าที่แล้วเพราะว่าคาดการณ์นะคะว่าวันนี้เป็นวันเปิดทำการน่าจะมีเกษตรกรที่สนใจที่จะเข้าโครงการพักหนี้เนี่ย walk in หรือว่าไปที่ธนาคารกันเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ
ครับ อืม
ครับพอพักหนี้ปุ๊บเกษตรกรหลายคนบอกว่าก็เข้าสู่ช่วงปลายปีพอดีมันจะ
อืม
ค่ะ
เป็นช่วงที่น้ำฝนลดลงแล้ว
ครับ
แล้วก็ต้องมานั่งคิดกันแล้วเหมือนกันนะครับว่าพอพักหนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนว่าก็อาจจะมีเงินอยู่ส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าเงินที่อาจจะไม่ได้ใช้ไปกับการจ่ายหนี้ก็ต้องเตรียมมาลงทุนแล้วว่าจะปลูกอะไรกันดีช่วงปลายปีก็อาจจะต้องเป็นพืชที่ทนแล้งหรือไม่
ใช่ อืม
ที่อาจจะใช้เวลาไม่นาน 3-4 เดือนสามารถเก็บเกี่ยวได้ก็อาจจะทำให้มีเงินเนี่ยกลับเข้ามาในบ้านได้เพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะพอรู้ว่าเราจะปลูกอะไรแล้วสำคัญที่ย้ำตลอดเลยนะคะคุณผู้ชม
ตลาด
ต้องรู้ด้วยว่าเอาไปขายที่ไหนไป
ครับ
เออ
กระจายที่ไหนนะคะเพราะว่าถ้าปลูกแล้วไม่รู้ไปขายที่ไหนเนี่ยก็เดี๋ยวได้รับผลกระทบอีก
ครับ
อ๋อ
ใช่แล้วอย่าปลูกเหมือนกันเยอะๆนะ
ครับ
ใช่
เพราะว่าผลผลิตออกมาเยอะๆราคาตกต่ำอีกเดี๋ยวก็ซ้ำเติมปัญหาอีกนะครับ
โอ้ นี่น่าจะเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องเร่งทำความเข้าใจด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
ค่ะ
พักหนี้เสร็จแล้วแล้วทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรในช่วงที่จะควรจะเพาะปลูกหลังจากนี้ดูจากอากาศแล้วประเมินแล้วจะปลูกอะไรแล้วจะได้ผลผลิตดีราคาไม่ตกแล้วก็มีการกระจายไปในแต่ละพื้นที่ก็น่าจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้เหมือนกันนะครับ
ครับ